คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
ครับ
สิ่งที่อยากให้ระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่
นะคะ ญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่ผมประมาณประบ่าไม่ใช่คนผมยาวนะคะ
อืม
อายุก็คือ 60 เป็นต้นไปนั่นแหละหรือว่าเป็นคนอวบนิดนึงก็อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับ อืม
นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องหาหมอทานยาประจำ
อืม ครับ
นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ยอมหาหมอต้องรีบพาไปนะ เพราะไม่งั้นถึงเวลาคุณจะเสียเงินเยอะกว่าเดิม
อืม ถ้าเขาดื้ออะไรก็ต้อง
เพราะว่าถึงเวลาเป็นหนักเลยนะคะต้องรีบไปหาก่อน
พาเขาไปอะ อ๋อ ครับผม
นะคะ เรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้ศาลพระภูมิ
อา
บางทีคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นคนนอบน้อมเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ศาลร้างก็กังวล
อ้าวเหรอ
ไหว้ไว้ก่อน
ไหว้ไม่ได้เหรอ
ไม่อยากให้ไหว้ศาลร้าง
อ้าวเหรอครับ
นะคะห้ามไหว้เลยนะศาลพระภูมิที่ร้างอยู่
ศาล ร้างเนี่ยอืม
หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าศาลหักแล้วเขาไปวางกองห้ามนะคะ
อา ห้าม
ห้าม มีเกณฑ์จะได้ของติดมาจากการไปไหว้เจ้าที่
อืม
ไหว้เฉพาะศาลที่มีคนไหว้
อืม
เห็นว่ามีร่องรอยการปักธูปเห็นว่าของยังอยู่ดีมีครบอันนี้ค่อยไหว้
อืม อืม ครับ
ต่อมานะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้คือเวลาทำงานก็คือตัวอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อือฮึ
แต่ใจอาจจะแบบกลับบ้านไปแล้ว หรืออาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดึงสติกลับมา เพราะว่าความผิดพลาดในงานมันอาจจะสูงขึ้น ส่วนเรื่องของโชคลาภ
ครับ
คนเกิดวันเสาร์จะได้โชคลาภจากยานพาหนะ
ยานพาหนะเลขรถเลขอะไรอย่างงี้อา
แล้วก็เรื่องของความรัก
ความรักอาใช่
ความรักคนเกิดวันเสาร์ถ้ามีอยู่ถือว่าดี ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ถ้ากำลังคบคนนั้นถือว่าใช่
อืม
แต่ถ้ายังไม่มีช่วงนี้ ใจเย็นๆ
อ๋อ
ใจเย็นๆองค์ที่อยากให้ไปขอ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยากให้ไปขอหลวงพ่อโสธรค่ะ
หลวงพ่อโสธรครับผมฉะเชิงเทราครับผม
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา <laughs> ครับผม
<laughs> เนาะ อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์